วันนี้เราจะมาเปลี่ยนลายมือยุ่งๆของเรา ให้เป็นลายมือแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักแบบนี้แหละครับ ทำได้ทั้ง Goodnote 5 แล้วก็ Goodnote 6 เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็หวังว่าระบบ AI ของ Goodnote 6 เนี่ย ควรจะช่วยให้การแปลงลายมือเขียนเนี่ยถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับวิธีการนี้ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีฟอนต์น่ารักน่ารักแบบนี้อยู่ใน iPad ซะก่อนนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมพาไปติดตั้งฟอนต์ราชการแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าฟอนต์ราชการจะดูเป็นทางการไปนิดนึง วันนี้เราต้องการฟอนต์ที่ดูน่ารักน่ารักแบบนี้ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นไปเปิด App Store ก่อนนะครับ เราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมีชื่อว่า ifont ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ไม่ได้เสียเงินนะครับ สามารถที่จะติดตั้งได้ฟรี หลังจากเปิดแอปขึ้นมาแล้วกด Start ด้านล่างได้เลยนะครับ ในเมนูด้านซ้ายมือเนี่ยถ้าเรากดไปที่ดาฟอนต์ก็จะเจอกับฟอนต์ภาษาอังกฤษเยอะเลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ ก็มีหลายตัวที่สวยๆ แต่ว่าตรงนี้จะไม่มีฟอนต์ภาษาไทยให้โหลดนะครับ เดี๋ยวเราลองตัวนี้ดูสักตัวหนึ่งดูก่อนนะครับ กดไปที่ดาวน์โหลด จากนั้นกด Import ได้เลยครับ ทีนี้ตอนนี้เราจะเห็นฟอนต์ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ เราสามารถที่จะกดติดตั้งโดยการกดปุ่มสีฟ้า Install ได้เลย กดอนุญาตไปครับ ทีนี้ตอนนี้ให้กดไปที่ Open Setting ตำแหน่งซ้ายมือเนี่ยจะมีคำว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วให้กดเข้าไปครับ แล้วก็ไปกดติดตั้ง ตอนนี้ฟอนต์ถูกติดตั้งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้ใน Goodnote กันดูดีกว่า ฟอนต์เมื่อกี้นี้ชื่ออะไรนะ Southern ใช่ไหม ตรงนี้ก็ใช้ได้สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองหาฟอนต์น่ารักน่ารักแบบที่เราต้องการดูดีกว่า ในตัวโปรแกรมเนี่ยด้านซ้ายมือจะมีทั้ง Google Font Da Font แล้วก็ Font Space เนี่ยพวกนี้จะไม่มีฟอนต์ภาษาไทยนะครับ เราต้องกดเพิ่มเข้าไปเองนะครับ โดยการกดเครื่องหมายโซ่ตรงนี้เราก็พิมพ์ตามนี้ลงไป จะเป็น W 3 ตัวแล้วก็จุด f0nt.com นะครับ เป็นเลข 0 นะครับ ไม่ใช่ตัว O นะ f0nt.com พอกดเข้าไปก็จะได้หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่าคล้ายๆแบบนี้ ก็แสดงว่าใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาฟอนต์น่ารักน่ารักกัน เดี๋ยวเราลองตัวนี้กันนะครับ ชื่อฟอนต์มียู กดเข้าไปในฟอนต์มียูแล้วด้านล่างเนี่ยมันจะมีหัวข้อให้ดาวน์โหลดอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็จะกดดาวน์โหลดตรงนี้แหละ ตรงนี้ให้เลือก Import and Continue Browsing ก็คือเดี๋ยวเราจะไปเลือกฟอนต์อื่นต่ออีกนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปหน้าแรกนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราอยากจะได้ต่อไป ฟอนต์โซจูนี่ก็ดูน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ดีกว่า ก็กดเข้าไปในชื่อฟอนต์โซจูนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ คือด้านล่างเนี่ยก็จะมีคำว่าดาวน์โหลด เราก็จะกดตรงนี้ เราก็กลับไปที่หน้าแรกอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วผมจะลองเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ดูน่าสนใจ คุณผู้ชมจะเลือกฟอนต์ตัวอื่นบ้างก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราดาวน์โหลดจนพอใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน ตัวพระกุ้งนี่ก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ผมจะดาวน์โหลดตัวนี้แหละ ก็ผมจะดาวน์โหลดตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะกดตัวเลือกที่ 2 ก็คือตัว Import เพื่อที่จะบอกว่าจบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกัน พอกลับมาที่หน้านี้นะครับ เราก็จะเห็นปุ่มติดตั้งเรียงกันอยู่หลายบรรทัดเลย ตรงนี้เราก็จะติดตั้งทั้งหมดเลยนะครับ ก็ให้กดปุ่ม install ตอบอนุญาตครับ กด Open Setting แล้วก็กดติดตั้งครับ ทีนี้ขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยมันจะเหมือนที่ทำให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ไล่ทำไปทีละฟอนต์ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบทุกอัน พอติดตั้งจนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิด Goodnote ขึ้นมาทดลองใช้กันดู วิธีใช้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปกดตรงรูปตัว T แล้วก็เลือกฟอนต์เป็นตัวที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้ผมเลือกตัวโซจูนะครับ แล้วก็เลือกสีเลือกภาษาให้เรียบร้อย ทีนี้ลองพิมพ์ดูครับ วิธีใช้งานเนี่ยมันจะมี 2 วิธีนะครับ เดี๋ยวเราลองวิธีแรกกันก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราลองเขียนกันดูบ้างนะครับ ใน Goodnote 6 เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งภาษาสำหรับปากกาได้ แตะไปที่รูปปากกานะครับ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้ออุปกรณ์การช่วยเขียน ตรงนี้ให้ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ให้ลองเขียนดูนะครับ แล้วก็ลากเส้นล้อมรอบ แตะค้างไว้นิดนึง แล้วก็เลือกแปลง ตรงนี้ให้เลือกข้อความนะครับ ถ้าข้อความที่แปลงออกมาแล้วมันไม่ตรงนะครับ ก็ให้เลือก Auto Detect ด้านล่าง แล้วก็เลือกให้เป็นภาษาไทย กดไปที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกศรนะครับ แล้วก็เลือกไปที่คัดลอก ทีนี้แตะแล้วก็เลือกวางครับ ตรงนี้เปลี่ยนสีได้ตามต้องการครับ จะเห็นว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยขั้นตอนมันยุ่งยากไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองอีกวิธีหนึ่งดีกว่า ให้เปิด Setting ของ iPad ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกไปที่ Apple Pencil เสร็จแล้วมันจะมีหัวข้อเขียนข้อความภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ให้กดเปิดไว้ ถ้าเราเปิดหัวข้อนี้ไว้ก็จะเป็นการเขียนเพื่อให้ได้ข้อความเป็นตัวอักษรขึ้นมานะครับ พอกลับมาที่ Goodnote เดี๋ยวเราจะเลือกเครื่องมือที่เป็นรูปตัว T จากนั้นตั้งให้เป็นภาษาไทย แตะไปบนกระดาษแล้วลองเขียนด้วย Apple Pencil ดูนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นฟอนต์อื่นแล้วลองเขียนดูอีกทีนึง ถ้าแบบนี้เราก็จะใช้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าพอเขียนปุ๊บเนี่ยเขาแปลงให้เราอัตโนมัติเลย โดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบฟอนต์พลากุ้งมากกว่านะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบฟอนต์ไหนมากกว่ากัน อย่าลืมเขียนมาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยผมชอบวิธีการใช้แบบที่ 2 มากกว่านะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ